สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็แปดโมงเช้านะคะเพื่อนๆ ดอกไม้เมื่อวานก็ยังไม่บานนะคะ วันนี้บานนะคะเพื่อนๆ เมื่อวานก็ตุมๆอยู่นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อวาน ตอนกลางคืนมาเขาก็บานออกมานะคะเพื่อนๆ สวยมากเลยนะคะยายนิดต้อง ถ่ายไว้เพราะว่า ถ้าฝนตกลงมามันก็จะร่วงโรยนะคะเพื่อนๆ ก็เลยอยากจะเก็บความสวยงามของดอกไม้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าดอกว่านโหมนะคะเพื่อนๆ หรือว่าดอกฝิ่นนะคะ เป็นดอกฝิ่นชนิดใหญ่นะคะเพื่อนๆ สวยงามอ่อนหวานนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าสีโอรสนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ใครรู้จักสีโอรสไหมนะคะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ สวยสวยแบบสวยมากๆเลย ก็จะมีอยู่หลายพุ่มนะคะ อีกพุ่มหนึ่งก็บานร่วงโรยไปแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่พุ่มนี้ก็เพิ่งบานนะคะ ก็จะร่วงโรยไปแล้วก็จะบานออกมานะคะ แต่ละพุ่มจะบานไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ใช้เวลาที่ว่า อันนึงบานร่วงโรยไปอีกอันนึงก็จะเริ่ม บาบานนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สวยแบบอ่อนหวานนะคะ เหมือนกลีบกระโปรงนะคะ เหมือนชุดกระโปรงเลย อันนี้ก็เป็นดอก วานโม่เหมือนกันนะคะ วานโม่นะคะ เป็นดอกฝิ่นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นอีกสีสีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ยายนิดก็จะมีดอกชนิดนี้นะคะ หลายหลายสีนะคะ มีสีชมพูนะคะ สีม่วงนะคะ แต่ว่าสีชมพูกับสีม่วงยัง ยังไม่บานนะคะ ยังตุมๆอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็มาเก็บความสวยงามของดอกไม้นะคะ แล้วก็สวนผักยายนิดนะคะ เพื่อนเดี๋ยวจะพาไปชมสวนผักด้วยนะคะ ดูความสวยงามเนาะ สวยมากๆเลยค่ะ ฟังเสียงนกร้องด้วยนะคะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้คือดอกเอ่อ เอ่อ ดอกอะไรแล้ว โบตัน ยังตูมอยู่เลยนะคะเพื่อนๆ นี่แมลงภู่บินมานะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ยายนิดจำชื่อไม่ได้นะคะ ว่าดอกอะไรนะคะเพื่อนๆ ดอกไม้รอบบ้านนะคะ ก็จะมีหลายแบบหลายชนิดนะคะ อันนี้ก็อีกพุ่มหนึ่งของดอกโบตันนะคะเพื่อน อันนี้ก็คือดอก นางเอกของเรานะคะของวันนี้นะคะ คือเยนี่ชอบมากเลยนะคะ นี่ก็โบตันอีกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อน อันนี้คือพออุ้ยนะคะ อันนี้ก็โบตันนะคะเพื่อนๆ แต่อันนี้จะหอมมากเลยนะคะจะเป็น ชนิดที่หอมมากๆเลย สวยหอมแล้วก็มันจะเป็นสีชมพูแล้วก็สีขาวนะคะ ชนิดนี้จะหอมหอมนะคะ ไม่ได้จะชอบมากเลยชอบทุกอย่างนะคะที่ดอกไม้ที่ปลูกที่ปลูกรอบๆบ้านคือเป็นดอกไม้ที่เราชอบนะคะเพื่อนๆ ก็จะซื้อมาปลูกกันนะคะ คือจะขึ้นเองทุกปีนะคะซื้อครั้งเดียวแล้วก็จะขึ้นเองทุกปีนะคะเพื่อนๆจะมีกลิ่นหอมนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นดอกดอกวานโมนะคะเป็นดอกฝิ่นนะคะอันนี้ก็แต่ว่าเขายัง เขายังไม่บานนะคะอันนี้เป็นสีม่วงนะคะเพื่อนๆอันนี้คือเป็นสีม่วงนะคะ อันนี้ ก็ชนิดเดียวกันกับที่ถ่ายที่เยนนี่ชอบนะคะแต่ว่าอันนี้คือ ถ่ายได้ถ่ายคลิปสั้นๆออกไปนะคะ ก็ มันบานหมดแล้วนะคะเพื่อนๆก็ร่วงโรยนะคะเห็นไหมคะก็จะร่วงโรยลงมาประมาณนี้นะคะ ดอกไม้หน้าบ้านนะคะ นี่คือดอกยาสูบนะคะเพื่อนๆมีดอกยาสูบด้วยนะคะ มีสองกระถางนะคะเพื่อนๆเป็นดอกยาสูบนะคะ เป็นดอกสีขาวแต่จะมีกลิ่นหอมนะคะ อันนี้คือดอกหวานโม่เหมือนกันนะคะเป็นสีม่วงหวานนะคะ เป็นสีหวานนะคะสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะอันนี้คือสีชมพูนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะสวยมากเลยนะคะเพื่อน ก็จะเป็นพุ่มหอมนะคะ อันนี้ก็คือดอกโบตันนะคะเพื่อนอีกชนิดหนึ่งนะคะมีหลายชนิดนะคะ ส่วนนี้คือดอกเดซี่นะคะ ก็จะขึ้นตามหน้าบ้านนะคะเพื่อนเต็มไปหมดเลย ไม่ได้ปลูกนะคะอันนี้ขึ้นเอง ดอกเดซี่นะคะ ปีนี้ราสเบอร์รี่ดกมากเลยนะคะ ดูดอกนะคะ ดอกเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆราสเบอร์รี่นะคะ ปีนี้ดกมากเลยค่ะ อันนี้คือสวนข้าวโพดนะคะ มาชมนะคะเพื่อนๆ อันนั้นคือเฮานะคะ เฮาปลูกผักนะคะเพื่อนๆ ต้นใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้คือ ปลูกใน แปลงของสตรอเบอรี่นะคะ ปลูกแซมๆไปนะคะ จะได้ไม่เสียพื้นที่นะคะเพื่อนใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์เยอะๆนะคะ อันนี้คือต้นบวบนะคะเพื่อนๆนั่นก็คือต้นเชอรี่ที่ยายนิดปลูกไว้นะคะ ไม่ตายนะคะเพื่อน นี่คือต้นแตงกวานะคะ แตงกวาเยนิดนะคะ ออกลูกแล้วนะคะเพื่อน อันนี้เป็นเป็นพันธุ์เล็กนะคะ เป็นพันธุ์สั้นๆ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นพันธุ์ยาวนะคะ เป็นลูกยาวๆนะคะ แตงกวา แล้วก็พริกนะคะ มีกระเพรานะคะ เพื่อนๆดูกระเพรานะคะ ต้นใหญ่นะคะกำลังใหญ่กำลังโตเลย พริกนี้คือเยนิดเอ่อ มันมันป่วยนะคะเพื่อนๆมะเขือนะคะอันนี้คือมะเขือ ก็จะให้ดู ต้นข้าวโพดนะคะ ใหญ่มากมายเลย ดูนะคะข้าวโพด ใหญ่มากๆเลย คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะทำคลิปให้คุณแม่นะคะ คุณแม่อยากจะชมยาวๆนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้ใหญ่มากเลย ข้าวโพดนะคะเป็นข้าวโพดเอ่อทับทิมแดงนะคะเป็นสีแดงนะคะเพื่อนๆสีแดงสีขาวหลายสีนะคะปนๆกันนะคะ นี่ก็คือผักกะเพราโหระพานะคะเพื่อนๆอันนี้คือ โหระพา เอ้ยกะเพรานี่โหระพานะคะนี่คือโหระพา อันนี้ก็คือโหระพานะคะเพื่อน นี่คือยอดมะเขือเทศนะคะยานิดเด็ดออกมาชำนะคะแตกรากนะคะออกรากนะคะเดี๋ยวจะเอาไปปลูกนะคะเพื่อน ส่วนนี้คือแปลงผักนะคะ ผักข้างเฮานะคะเพื่อน ยายนิดเพิ่งปลูกเมื่อ กลางเดือนมิถุนายนนะคะประมาณวันที่สิบสี่ สิบห้านะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเนาะก็ประมาณ สิบห้า สิบหกวันนะคะเพื่อน ผักก็งามนะคะงามดีมากเลย เห็นไหมคะ งามมากเลย งามเป็นบางต้นนะคะบางต้นก็ไม่งามนะคะเพื่อนๆส่วนในกระถางนี้ก็เด็ดเอ่อเด็ดเอาไปกินแล้วก็ถอนเอาไปกินแล้วสองต้นนะคะเหลืออยู่สามนะคะอันนี้คือถั่วนะคะ ถั่วนะคะเป็นนะคะเพื่อนๆเห็นไหม ถั่วที่ยายนิดปลูกนะคะอันนี้อันนี้ด้วยนะคะอันนี้คือใช่หมดเลยนะคะถั่วต้นถั่วหมดเลยนะคะ ต้นถั่วแล้วก็ ที่เห็นจากตรงนู้นคือเป็นมันฝรั่งนะคะเพื่อนมันฝรั่งแล้วก็มีแตง มีสควอตนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น เป็นเอ่อ ดอกไม้อีกเหมือนกันนะคะเพื่อนดอกไม้ปนยายนี่ปลูกปลูกมั่วๆปลูกปนๆไปหมดเลยนะคะ ดอกโบตันเหมือนกันนะคะอันนี้ก็อีกอีกอีกพันหนึ่งนะคะเพื่อน เป็นโบตันนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือผลไม้ที่ยายนิดซื้อมาปลูกนะคะ เป็น บัวแบสตรีนะคะเพื่อนๆ ดูนะคะแล้วก็ อีกต้นหนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ อีกต้นหนึ่งก็อยู่ตรงนั้นนะคะ ต้นนั้นนะคะเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นถั่วนะคะเพื่อนถั่วที่ยายนิดปลูกนะคะ มีพื้นที่ตรงไหนว่างยายนิดก็จะปลูกหมดเลยนะคะปลูกยัดๆลงไปหมดเลยอันนี้เป็นดอกกุหลาบที่ว่าหอมมากหอมหอมนะคะ เป็นดอกกุหลาบที่หอมมากเลยนะคะ แล้วก็ดอกไม้ไม่รู้ดอกอะไรนะคะยายนิดก็ปลูกปลูกมั่วๆนะคะ ปลูกมั่วไปหมดเลยแต่อันนี้หอมมากเลยนะคะเพื่อน เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมหอมนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็มีการปลูกสลัดปลูกผักใส่เข้าไปปลูกสตรอเบอรี่ ว่างตรงไหนยายนิดก็จะปลูกปลูกนะคะปลูกไปหมดเลยนะคะเพื่อน อันไหนกินได้ก็กินอันไหนกินไม่ได้มันตายก็ตายไปนะคะ นี่แปลงผักข้างบ้านเนาะแปลงข้าวโพด แล้วก็เป็นเฮาส์นะคะยายนิดจะเอ่อเอาอันนี้ไป เพราะว่าสตรอเบอรี่ยายนิดอันนั้นแล้วนะคะก็จะเอาไป ใส่สตรอเบอรี่นะคะ ดักนะคะ นี่ดอกหอมนะคะ เป็นดอกกุหลาบที่หอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือแปลงผักของยายนิดนะคะเพื่อนๆ สตรอเบอรี่นะคะ มาดูกันนะคะ ดกมากเลยนะคะ แล้วก็ผักนะคะ นี่คือสตรอเบอรี่นะคะ ดกมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีต้นข้าวโพดต้นหนึ่งนะคะ คือสตรอเบอรี่มันตายทีนี้ก็เอาข้าวโพดมาปลูกใส่นะคะ เพื่อนๆแซมใส่เลย ดูราสเบอร์รี่นะคะ ข้างสวนยายนิดนะคะ ดกมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกดอกทั้งนั้นนะคะ ดอกเต็มเลย ผักนะคะ ปลูกได้สองอาทิตย์กว่านะคะเพื่อนสิบหกวันนะคะเพื่อนดูผักสิบหกวันนะคะ ก็โตเท่านี้แล้วนะคะเพื่อน ดูนะคะ นี่สิบหกวันที่ยายนิดปลูกนะคะเพื่อน ดูนะคะ ก็โตมากเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นผักมังโกนะคะ เขาเรียกมังโกนะคะ ผักสิบหกวันเนาะ ก็โอเคนะคะ ถือว่างามมากเลยนะคะ ดูต้นข้าวโพดก็ใหญ่นะคะ ดูความงามของต้นข้าวโพดนะคะ มีทั้งข้าวโพดแล้วก็มีถั่วนะคะ อันนี้ปลูกปลูกมั่วเลยค่ะ ปลูกมั่วไปหมดเลยนะคะ อันไหนว่างก็ พื้นที่ว่างตรงไหนนะคะทีนี้ก็จะปลูกของกินลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นสควอตเป็นบวบนะคะ พื้นที่ว่างนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะเพื่อนๆเจนนี่ก็ขอตัวไป เอ่อ เอ่อเอาเอาเอากลางกลางนั่นนะคะจากกลางที่สตรอเบอรี่นะคะกลาง เขาเรียกอะไรไม่รู้ละเน็ตนะคะกลางเน็ตนะคะ ขอบคุณนะคะ